มหาเวทัลลสูตร ตอนที่2ปัจจัยแห่งการเวียนว่าย จากพระไตรปิฎกเล่มที่12มัชฌิมนิกาย มูลปัณณาสก
หลวงพ่อเจ้าขา ในตอนที่แล้ว หลวงพ่อได้เมตตาเล่าถึง การที่ท่านพระสารีบุตรได้ตอบปัญหาธรรมอันลึกซึ้ง โดยชี้ว่า ใจคือที่อาศัยของอินทรีย์ทั้งห้า หนูอยากทราบว่า ท่านพระมหาโกฏฐิตะ ได้ทูลถามปัญหาอะไรต่อไปอีกคะ
เจริญพร โยมวาสนา หลังจากที่เข้าใจเรื่องใจแล้ว ท่านพระมหาโกฏฐิตะ ได้ทูลถามถึงปัจจัยที่ทำให้สิ่งต่างๆดำรงอยู่ได้ ท่านถามว่า ข้าแต่ท่านผู้มีอายุ อินทรีย์ห้าคือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา มีอะไรเป็นที่อาศัยจึงดำรงอยู่ได้ ท่านพระสารีบุตรได้ตอบว่า อินทรีย์ห้านั้นมีชีวิตหรืออายตนะเป็นที่อาศัยจึงดำรงอยู่ได้ ท่านถามต่อไปอีกว่า แล้วชีวิตนั้นมีอะไรเป็นที่อาศัยจึงดำรงอยู่ได้ ท่านพระสารีบุตรได้ตอบว่า ชีวิตนั้นมีไออุ่นเป็นที่อาศัยจึงดำรงอยู่ได้ และท่านถามต่อไปอีกว่า แล้วไออุ่นนั้นมีอะไรเป็นที่อาศัยจึงดำรงอยู่ได้ ท่านพระสารีบุตรได้ตอบว่า ไออุ่นนั้นมีชีวิตเป็นที่อาศัยจึงดำรงอยู่ได้
เป็นการตอบที่น่าสนใจมากค่ะ เหมือนกับว่า ชีวิตและไออุ่นนั้นต้องอาศัยซึ่งกันและกัน แยกจากกันไม่ได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยโยม ท่านพระสารีบุตรได้อุปมาไว้อย่างชัดเจนว่า ดูกรอาวุโส เปรียบเหมือนประทีปน้ำมันที่กำลังลุกโพลงอยู่ เพราะอาศัยแสงสว่างจึงปรากฏเปลวไฟ และเพราะอาศัยเปลวไฟจึงปรากฏแสงสว่างฉันใดก็ฉันนั้น ชีวิตและไออุ่นก็ต้องอาศัยซึ่งกันและกันฉันนั้น นี่คือการชี้ให้เห็นถึงหลักอิทัปปัจจยตา คือความที่สิ่งทั้งหลายต้องอาศัยกันและกันจึงเกิดขึ้นได้ ไม่มีสิ่งใดดำรงอยู่ได้ด้วยตัวของมันเอง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของหลักปฏิจจสมุปบาท
แล้วท่านได้สนทนาในประเด็นอื่นอีกไหมคะ
ท่านพระมหาโกฏฐิตะ ได้ทูลถามถึงประเด็นที่สำคัญที่สุด นั่นคือปัจจัยที่ทำให้สัตว์กลับมาเกิดอีก ท่านถามว่า เมื่อบุคคลตายไปแล้ว ธรรมะอะไรบ้างที่ละกายนี้ไป และธรรมะอะไรที่ก้าวลงสู่ครรภ์เพื่อเกิดใหม่ ท่านพระสารีบุตรได้ตอบว่า เมื่อบุคคลตายไป ธรรมะสามอย่างคืออายุ ไออุ่นและวิญญาณย่อมละกายนี้ไป ส่วนธรรมะที่จะทำให้สัตว์ก้าวลงสู่ขันธ์อีก นั้นก็เพราะเขายังละสังโยชน์คือกิเลสเครื่องร้อยรัดไม่ได้ ดูกรอาวุโส ตราบใดที่สัตว์ยังละสังโยชน์ไม่ได้ เขาก็ยังถูกอวิชชาคือความไม่รู้เป็นเครื่องกั้น และมีตัณหาคือความทยานอยาก เป็นเครื่องผูกท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏนี้อยู่ร่ำไป เปรียบเหมือนนักโทษที่ถูกล่ามโซ่ตรวน อวิชชาเปรียบเหมือนความมืดมิดในห้องขัง ที่ทำให้นักโทษมองไม่เห็นทางออก ตัณหาเปรียบเหมือนโซ่ตรวนที่ล่ามขานักโทษไว้ไม่ให้หนีไปไหนได้ และการเวียนว่ายตายเกิด ก็เปรียบเหมือนการถูกย้ายจากห้องขังหนึ่งไปสู่อีกห้องขังหนึ่ง แม้จะเปลี่ยนที่อยู่ แต่ก็ยังคงสถานะเป็นนักโทษอยู่วันยังค่ำไม่เคยได้รับอิสรภาพที่แท้จริงเลย
แล้วมีประเด็นสุดท้ายอะไรอีกไหมคะ
ท่านพระมหาโกฏฐิตะ ได้ทูลถามถึงความแตกต่างระหว่างผู้ที่เข้าสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติกับคนตาย ท่านพระสารีบุตรได้ตอบว่า คนตายนั้นกายสังขาร วจีสังขาร และจิตตสังขารได้ดับและสงบระงับไปแล้ว อายุสิ้นแล้ว ไออุ่นระงับแล้ว อินทรีย์แตกทำลายแล้ว ส่วนผู้ที่เข้าสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัตินั้น แม้กายสังขาร วจีสังขาร และจิตตสังขารจะดับและสงบระงับไปเช่นกัน แต่อายุยังไม่สิ้น ไออุ่นยังไม่ระงับ และอินทรีย์ยังผ่องใสอยู่ นี่คือความแตกต่างที่สำคัญ
เมื่อการถามตอบปัญหาธรรมจบลงแล้ว เรื่องราวเป็นอย่างไรต่อไปคะ
เมื่อท่านพระมหาโกฏฐิตะ ได้ฟังคำวิสัชนาที่แจ่มแจ้งจากท่านพระสารีบุตรแล้ว ท่านก็ได้ชื่นชม ยินดีในภาษิตของท่านพระสารีบุตร มหาเวทัลลสูตรนี้จึงเป็นพระสูตรที่เปี่ยมด้วยปัญญา เป็นการนำหลักธรรมที่ลึกซึ้งมาอธิบายด้วยการถามตอบอย่างเป็นเหตุเป็นผลทำให้เราได้เห็นถึงความสัมพันธ์ของนามธรรมต่างๆ และปัจจัยที่ทำให้เรายังคงต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ เพื่อที่จะได้หาทางออกจากวงจรนั้นได้อย่างถูกต้องนั่นเอง
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงที่สุดเจ้าค่ะ ตลอดการสนทนาในมหาเวทัลลสูตรนี้ หนูได้รับความรู้และความเข้าใจในหลักธรรมที่ละเอียดลึกซึ้งอย่างหาที่สุดมิได้เจ้าค่ะ